มาครับวันนี้มีนะครับผม สองจุดสี่ Toyota Revo นะแคปยกสูงนะครับสภาพสวยสีบรอนซ์เงินบอกเลยว่าหายากมากๆได้หน้าหล่อเรียบร้อยนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า ราคาดีสุดนะครับสภาพบอกเลยว่าใสกิ๊กทั้งคันใครอยากชมอยากรับชมนะครับไปดูคลิปเต็มกันได้เลย สวัสดีครับกลับมาเจอกับหลังอีกแล้วนะครับผมที่ช่องเพชรยนต์นะวันนี้นะครับผมมีแคปยกสูงนะครับสภาพสวยนะได้เครื่องยนต์ดีนะครับช่วงล่างนี่บอกเลยว่าหนึบจัดๆนะใครชอบใครสนใจนะครับกำลังมองหานะครับผมแคปยกสูงวันนี้ไม่พลาดแล้วนะครับได้คัดเกรดมาเลยคันนี้บอกเลยว่าเบอร์หนึ่งนะครับผมเหลือหนึ่งเดียวในสต็อกแล้วด้วยนะครับสำหรับแคปยกสูงรุ่นนี้นะบอกเลยสภาพดีทุกจุดแน่นอนได้เกียร์ออโต้นะครับผมอยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์นะครับเป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยบอกเลยว่าแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับออกตัวนี้ดีสุดนะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลปัจจุบันยังสู้เขาไม่ได้เลยบอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้ใครนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องเพชรยนต์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมบอกเลยที่ตั้งเรานะแลนด์มาร์คหาง่ายมากๆนะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับผมอยู่เขตมีนบุรีเลยนะเลยโรงพยาบาลศรีรักษ์มานิดเดียวนะครับถึงแน่นอนนะครับมีรถให้เลือกนะครับไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยคันนะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะรถเจ็ดที่นั่งรถกระบะสี่ประตูรถตู้ก็มีให้เลือกนะครับผมมาเดี๋ยวพารับชมคันนี้กันนะครับ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบเก้า นะครับ Prerunner ยกสูงนะครับคันนี้ราคาสวยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหนะสุดจะคุ้มนะครับผ่อนนะครับผมได้ยาวสูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดเลยนี่อย่างสุดนะกรอบโคมนะครับใสกิ๊กตะเข็บด้านข้างอ้าแตกไม่มีกันชนด้านหน้าบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีไปครบนะครับผม เล่นสีเล่นแสงด้วยสีดำเป็นโนแบ็กนะครับตัดกับโครเมียมได้อย่างหล่อนะครับช่องลมเป็นรังผึ้งอย่างงามเลยลูกค้าบอกเลยสภาพดีจริง กรอบโคมใสกิ๊กทั้งสองฝั่งนะครับผมตะเข็บด้านข้างนะครับอ้าแตกไม่มีทั้งสองข้างเลยงานดีฝั่งกุ้งฝั่งแก้มโป่งล้อซุ้มล้อบอกเลยว่าเนียนสวยสนิทนะ ล้อแม็กนะครับเป็นอัลลอยนะครับเดิมแท้จากโรงงานยางได้เป็นยาง Bridgestone นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่ด้วยนะคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆตัวโช้คนะครับแต้มสีจากโรงงานไปครบๆนะครับผมโป่งล้อซุ้มล้อบอกเลยว่างานดีนะครับคันนี้เป็นไง สวยมากนะครับผม คันนี้ถือว่ากริปจริงๆเหลี่ยมสันมุมคมรถนะครับ ลักยงลักยิ้มนะครับรอยบ่งรอยบุบไม่มีให้เห็นแน่นอนบันไดข้างอยู่ในสภาพสวย สมบูรณ์นะครับฟิล์มเฟิร์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับผมภายในบอกเลยว่าเบอร์หนึ่งนะคันนี้นะนี่สวยงามมากๆได้เป็น open cab cab เปิดได้นะครับผมคันนี้ได้ cab เปิดได้เลยภายในนะครับคอนโซลสวยมากนะครับผมแผงประตูทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่มันหมดจริงๆนะหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีแกะ ไม่มีไขนะครับผมตัวนี้ scuff plate นะครับของโตโยต้านะมาแท้ๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับผมกันรอยได้อย่างดีนะครับตัวนี้สวยกริบเลย แผงนะครับผม ฝั่งประตูนะครับด้านในนะ ใหม่กิ๊กนะน็อตเนิร์ดคมกริบนะครับผมไม่มีแกะแน่นอนนะครับคันนี้บอกเลยว่าอย่างสวยนะ ตัวนี้นะครับผมเปิดปิดสนิทหมดนะครับบอกเลยว่าสภาพดีจัดนะสีเหลี่ยมมุมนะครับด้านหลังทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดจริงๆไฟท้ายนะครับรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีนะครับในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะครับผมรอยบุบไม่มีให้เห็นนะสภาพดีแข็งแรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับตาโลโก้โตโยต้านะครับผมครบถ้วนนะนี่กรอบที่จับด้านหลังโครเมียมสวยสดงดงามไฟเบรกดวงที่สามติดหมดนะตาโลโก้ Hilux นะครับตัว E Revo ทุกอย่างไฟแบบครบๆนะครับผมช่วงล่างนะนี่ด้านล่างนะครับบอกเลยว่าดำสนิทอย่างสวยเลยนะคันนี้นะ นี่เดิมจัดนะครับผมสภาพคือคัดสวยของจริงนะช่วงลงช่วงล่างนี่ดำสนิทสนงสนิมไม่มีเกาะนะครับคัดซีสวยคัดซีเดิมนะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวด้านหลังสักนิดนึงนะครับผมแม็กไลเนอร์นะครับอยู่ในสภาพดีจัดนะใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมรอยสึกรอยหลอไม่มีนะนี่สวยงามหัวน็อตนะครับผม ไม่มีแกะนะหัวน็อตไม่มีแกะนะครับผมแผงด้านหลังทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะ สีเสือเดิมหมดนะครับผมตัวนี้ด้านหลังนี่นะเมคอาร์ตชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมแผงด้านหลังนะครับเมคอาร์ตสวยหมดนะครับผม ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับผมไม่ถือว่าเสียหายอะไรนะก็อยู่แค่ตัวแม็กไลเนอร์เท่านั้นนะครับอันนี้เอาสวยนะ สภาพนะครับบอกเลยว่างานดีนะครับผมใครอยากมาดูรถจริงนะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับผมลองมาดูรถจริงกันก่อนได้นะเอาทีมช่างนะครับที่ชำนาญการที่ลูกค้ารู้สึกว่ามั่นใจนะครับผมมาท้าพิสูจน์คันนี้ได้เลยบอกเลยว่างานดีทั้งคันแน่นอน สติ๊กเกอร์ Prerunner สวยๆนะครับลูกค้าคันนี้นะถ้าบอกว่าเก่านะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่กิ๊กแน่นอนนะครับเดี๋ยวไม่เก่านะนี่สวยอยู่นะครับคัสซีสวยนะครับผมเลขเครื่องเลขถังคือชัดเจนนะเอาให้เห็นกันแบบชัดๆนะครับนี่แผงประตูทุกอย่างต้องบอกว่าใหม่หมดจดจริงๆนะครับสำหรับตัวรอยต่อนะครับผมใหม่กิ๊กนะครับ นี่รถชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับตัดต่อมาขายเราไม่มีแน่นอนนะครับรับประกันการันตีลูกค้ารถเราสวยเดิมแท้โรงงานทั้งหมดนะครับมาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวภายในสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ภายในนะครับผม นั่งก็รู้สึกว่าเท่อยู่นะนี่สำหรับ Revo นะครับแคปยกสูงนะเหมาะมากๆนะครับไม่ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับผมที่อเมริกานะตอนเดียวอ่าตอนเดียวกับตัวแคปนะครับตอนครึ่งแบบนี้นะเป็นที่นิยมมากๆนะครับบอกเลยว่าน่าใช้มากนะในส่วนของตัวคอนโซลสวยงามนะครับผมเป็นไงเครื่องเล่นวิทยุนะครับแท้เดิมโรงงานนะครับเชื่อมต่อบลูทูธไล่รับส่งรับสายได้หมดนะ มี multifunction นะครับแอร์แบ็กไปครบๆนะครับผมตัวนี้ตัว E นะครับมี cool box กล่องเก็บความเย็นในรถด้วยนะโอ้โหนะนี่ครบถ้วนนะหัวกงหัวเกียร์ใสๆใหม่ๆนะครับผมริ้วรอยน้อยจัดๆนะคันนี้ Eco Mode Power Mode มีไปครบนะครับสำหรับตัว E นะ จะเร่งเครื่องนะครับ หรือจะเอาเป็นประหยัดน้ำมันก็ได้นะ ตัวแอร์นะครับเป็นปรับ manual นะครับผมแอร์ฉ่ำแอร์เย็นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับคันนี้นะอ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวเรือนไมล์ เอ็ม ไอ ดี สักนิดนึงนะครับ แสดงผลเป็นภาษาไทยนะครับผมอุณหภูมินะครับ ระยะการระยะการขับขี่นะครับผมสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะ เลขไมล์วิ่งไปแล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ถ้าเทียบจากตัวปีเนาะอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ ที่วิ่งต่อปีนะ ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม เดี๋ยวดูแผงประตูตะเข็บด้านข้างทุกอย่างนะครับ ฝั่งคนขับสักนิดหนึ่ง หัวน้องหัวน็อตลูกค้าไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ ไม่ว่าจะฝั่งประตูคนขับ ฝั่งก้งฝั่งแก้มรอยต่อทุกอย่างต้องบอกว่าหล่อจัดๆนะครับคันนี้นี่เป็นไงสวยกริบนะครับ scuff plate ใช้งานได้ปกติหมดนะ อย่างสวยเลย หัวน้องหัวน็อตนะครับสำหรับเบาะแคปนะครับผมก็มีไปครบๆนะ ตัวนี้น็อตไม่มีแกะเลยนะครับนี่สวยงามนะเบาะแคปมีไปให้นะครับ อุปกรณ์คู่มือทุกอย่างนะครับ ไปครบๆเลยนะสำหรับห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเบอร์หนึ่งของจริงนะอ่าเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องสักนิดนึงนะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมได้เป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับ ตัวนี้นะครับผมปรับปรุงมาจากตัว วี เอ็น Turbo ได้แบบว่าลงตัวสุดๆนะ ซึ่งตัวโฉมปัจจุบันก็ยังใช้เครื่องนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าเสถียรที่สุดแล้วนะครับอารมณ์อะไรหาง่ายนะครับผมดูแลรักษาง่ายนะครับ ค่า maintenance ถูกสุดๆนะ ต้องบอกว่าโตต้านะครับครอบคลุมในเรื่องนี้จริงๆสำหรับห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผมเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มหัวนงหัวน็อตทุกชิ้นนะครับผมเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยมีแงะ ไม่เคยมีแกะแน่นอนนะครับ ตัวโครงตัวคานด้านหน้านะครับคานเบ้าไฟหน้า แอล อาร์ มาครบๆนะ ต้องบอกว่าสวยจัดๆนะครับคันนี้เนี่ยแผ่นเพจนะครับระบุเลขเครื่องเลขถังปีผลิตแบบชัดเจนนะครับผมสติ๊กเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับคันนี้หัวน็อตไม่มีแกะเลยสำหรับตัวฟูกด้านบนนะครับหมดหมดทุกอย่างมีไปครบๆนะครับผมเมคองเมคอาร์ตคือชัดหมดนะ <coughs> สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับผมนี่ตัวซีลนะครับจิกนี่ดิ้นเด้งมาตามเล็บเลยนะนี่ซีลเดิมแน่นอนนะครับแบบนี้ในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับสวยกริบนะครับผมปั๊มตาโตต้าเรียบร้อยไปแบบครบๆนะหม้อลมบ่งหม้อลมเบรกนะครับ เอ บี เอส ทุกอย่างครบถ้วนหมดเลย สภาพอย่างสวยนะครับ ใครสนใจนะครับผมเจ้าแคปยกสูงนะครับเกียร์ออโต้คันนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มของจริงนะ ใครชอบใครสนใจนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปยกสูงนะครับสี่ประตูนะ ตัวเตี้ยนะครับผม Prerunner นะมีให้ลูกค้าเลือกครบๆแน่นอน ไม่พอแค่นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวยาริสนะครับผมอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ หรือว่าจะเป็นนะครับ segment รถเก๋งใหญ่ทุกอย่างมีให้เลือกกันแบบครบๆแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หลังขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมขอบพระคุณมากๆครับ